สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ น้ำยาครับ ไล่จิ้งจกตุ๊กแก ออกจากบ้านเรือนของเรานะครับ ไม่ให้มารบกวนได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ น้ำยาการไล่จิ้งจกตุ๊กแกกันเลยนะครับ นี่เลยครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่ จิ้งจกตุ๊กแกวันนี้ครับ มันก็มีเนี่ยครับ น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็พริกป่นครับ ก็จะขาดไม่ได้เนี่ยครับ เหล้าขาวครับ สี่สิบดีกรี เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ น้ำเปล่าครับ เราเทน้ำเปล่าลงไปนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าครึ่งขวดนะครับ ครึ่งขวดใหญ่นะครับ น้ำส้มสายชูครับ ครึ่งแก้วครับ ประมาณนี้ครับ ครึ่งแก้ว เทลงไปแล้วนะครับ แล้วขาดไม่ได้นะครับ เหล้าขาวครับ อืม กลิ่นฉุนเลยครับ ก็ครึ่งแก้วเหมือนกันนะครับ เทลงไปเลยครับ อื้อหือ กลิ่นฉุนมากเลยครับ ขนาดคนยังเมาแล้วครับ แล้วจิ้งจกตุ๊กแกจะเหลือแล้วครับ คุณผู้ชมครับ อีกอย่างนึงครับ ก็คือพริกผงครับ พริกป่นครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เมื่อเราหมักได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็มากรองครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ อื้อหือกลิ่นฉุนมากเลยครับ ขนาดคนยังมึนยังเมาเลยครับ และตุ๊กแกจิ้งจกจะเหลือนะครับ อย่างนี้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ทำได้นะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆเลยครับ สามารถไล่จิ้งจกตุ๊กแกไม่ให้มารบกวนบ้านเรือนเราได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่น จิ้งจกตุ๊กแก กันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทใส่แก้วเลยครับ เดี๋ยวมาใส่ป๊อกกี้นะครับ ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่าอีกทีนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ แค่นี้แล้วครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไปครับ เราไปฉีดพ่นตุ๊ก จิ้งจกตุ๊กแกด้วยกันเลยนะครับ นี่เลยครับ คุณผู้ชมครับ ฉีดเลยครับ ฉีดพ่นเลยครับ ตามซอกไม้นี่แหละครับ ส่วนมากมันจะมาเกาะอยู่แถวนี้แหละครับ เราก็ฉีดพ่นเลยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ มันก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราได้นะครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับ เพราะมากินฉุนของเหล้าขาวแล้วก็กินฉุนของพริก แล้วก็น้ำส้มสายชูครับ เราไม่ต้องพ่นสูงมากนะครับ เพราะมันจะเข้าตาของเรานะครับ เวลาเราฉีดพ่นเราก็หาแว่นตามาใส่ด้วยนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเรา กลิ่นละอองมันจะปลิวเข้ามาหาเราได้นะครับ ตามซอกเล็กๆพวกนี้ครับ ฉีดพ่นได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าจิ้งจกตุ๊กแกมันจะชอบอยู่ครับ ตามขอบไม้ครับ นี่ครับ ฉีดพ่นเลยครับ เดี๋ยวมดก็ฉีดพ่นได้ครับ มดนะครับ ตัวดำๆครับ พวกขอบมงขอบไม้ฉีดได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพียงแค่นี้นะครับ เป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับน้ำยาไล่จิ้งจกตุ๊กแกของพ่อเพลินวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ ต่อคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ